สวัสดีมิตรรักแฟน Jujutsu Kaisen Phantom Parade ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวมาทำการสุ่มทางด้านของเอริโชโกะนั่นเองนะซึ่งเป็นทางด้านของตัวละคร support สีเขียวที่น่าจะดีที่สุดในเกมณปัจจุบันแล้ว เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่าหลังๆเนี่ยมันต้องเล่นแบบเฉพาะสีต้องเล่นแบบทีมค่อนข้างเฉพาะสีหน่อยเพื่อแบบดึงประสิทธิภาพของตัวละครออกมาให้ได้สูงที่สุดนะแต่ละสีเนี่ยมันก็จะมีตัวละคร buff แตกต่างกันอย่างตัวละครสีเหลืองเนี่ยที่ผ่านมาก็จะเป็นทางด้านของโชโกะเหลืองแต่ว่าอันนั้นอ่ะผมพลาดมหันก็คือสุ่มไม่ทันคือลืมดูวันสุดท้ายของกิจกรรมก็คือพลาดแบบพลาดเลยนะก็เลยแบบ ID เนี่ยเลยแบบไม่มีโชโกะเหลืองเดี๋ยวต้องรอมัน rerun มาอีกทีหนึ่งนะก็ไม่แน่ใจว่านานเท่าไหร่นะอุตส่าห์แบบพยายามเก็บทุกตัวให้มันครบๆที่มันจำเป็นนะแต่ว่ามาพลาดตรงโชโกะเหลืองอันนี้ก็ค่อนข้างแย่อยู่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรยังถือว่าพอเล่นได้อยู่นะนี้อ่ะแล้วก็รอบเนี้ยเป็นทางด้านของโชโกะเขียวแล้วก็เดี๋ยวต่อจากโชโกะเขียวเนี่ยจะเป็นทางด้านของนานามิแดงซึ่งนานามิแดงเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของตัวละคร buff ของสีแดงโชโกะเหลืองเนี่ยก็ buff สีเหลืองโชโกะเขียวก็ buff ของสีเขียวนานามิแดงก็ buff ของนานามิแดงซึ่งโชโกะเหลืองอ่ะผมจำเอฟเฟกต์ไม่ได้ว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่ามี buff มี heal อะไรมันเนี่ยแต่ว่าทางด้านของโชโกะเขียวอ่ะ buff มันค่อนข้างเฉพาะทางหน่อยเพราะว่ามันจะเขียนว่ามอบเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้เพื่อนร่วมทีมที่มีคุณสมบัติยาก็คือสีเขียว กายภาพกับเวทขึ้นอีก 65% เป็นเวลา3 turn อันเนี้ยคือค่อนข้าง fix เลยว่าจะต้องเป็นตัวคุณสมบัติยาหรือว่าตัวละครสีเขียวนะก็อย่างที่บอกไปอ่ะว่าหลังๆอ่ะมันจะเป็นแบบเน้นเล่นเป็นสีๆไปอ่ะก็เลยแบบว่าต้องพยายามเอาให้ครบไม่งั้นทีมจะค่อนข้างเล่นลำบากนะนี่อ่ะก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำการสุ่มทางด้านของโชโกะเขียวนะไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยเพชรอ่ะผมเตรียมมาครบแหละแล้วก็ตั๋วชาร์จเนี่ยผมก็มีครบต้องรอดูก่อนว่าเราจะเอา ครบเลยในวันนี้หรือไม่ก็เอาแค่ใกล้เคียงพอนะเพราะว่าเดี๋ยวระยะเวลาเหลือตั้ง30วันนะก็อยากจะสุ่มให้มันได้แค่ประมาณสัก120แต้มอ่ะประมาณ120แต้มแล้วก็เดี๋ยวสุ่มวันละครั้งไปอีก30วันก็จะได้ครบพอดีนะ150แล้วก็ชาร์จไปอีก100ก็จะเป็น250พอดีนะนี้แล้วก็วันนี้เตรียมมาเป็นทางด้านของตั๋ว โกโจเขียวเพิ่มมาอีกนะมี32ใบนะแล้วก็มีของเนี่ยแหละที่มีไว้นะ42ใบแล้วก็ตู้อื่นไม่น่าจะมีอะไรสุ่มนะเพราะผมสุ่มรายวันไปหมดแล้วนะแล้วก็วันเนี้ยสุ่มตั๋วฟรีไม่ใช่ตั๋วฟรีต้องบอกว่าสุ่ม100เพชรเสียตังค์ เพชรเติมเงินอ่ะของแต่ละวันอ่ะก็ได้มาเป็นทางด้านของยูจิอีกตัวหนึ่งนะยูจิเลยตอนนี้เป็นขัด2แล้วก็ถือว่าเล่นง่ายขึ้นตามที่หลายๆคนบอกนะว่าแนะนำให้เป็นขัด2จะดีกว่านะที่จะเล่นได้ค่อนข้างง่ายกว่านะก็ตอนแรกอะผมเป็นขัด1แล้วเนี่ยเป็นขัด2ละก็ถือว่านี่แหละตรงตามเป้าแล้วกันแต่จริงอยากได้ขัด5แหละจะได้เก่งๆหน้านี้อะมา เริ่มจากทางด้านของตู้โจเขียวก่อนเอาให้ครบก่อนตัว ตั๋วเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะมี32เพราะว่าเติมมาประมาณ32นี่ก็เติมมา หลายหลายอยู่นะไม่แน่ใจว่าหลักไม่แน่ใจว่าถึงพันหรือเปล่านะนี่อ่ะ มา เติมของกิจกรรมอ่ะมันเลยแบบว่าไม่ค่อยเสียเท่าไหร่นะ คือน่าจะคุ้มกว่าเติมเพชรเพียวๆอ่ะมาเปิดอ่ะใช้คำนี้อ่ะมา10ครั้ง3รอบ มาเดี๋ยวขอดูแอนิเมชันไปด้วยแล้วกันนะนี้ถ้าได้มาอีกตัวหนึ่งอ่ะเป็นขัดหนึ่งอ่ะค่อนข้างโอเคอยู่นะ คือเรามีอยู่แล้วนะตัวหนึ่งถ้าได้อีกตัวหนึ่งมาเป็นขัดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวหลังจากใกล้หมดกิจกรรมเอาอีกชาร์จเพิ่มอีกตัวหนึ่งกลายเป็นขัด2อ่ะน่าจะโอเคอยู่ มา โป๊ะโป๊ะเอ้ยมาแล้ว1ลุงแต่ไม่แน่ใจว่าอะไรนะดูไม่ทันเมื่อกี้ อ่ะ2ลุง อ่ะ โอเค ได้มาอีกตัวหนึ่งเฮ้ย ถือว่าคุ้มนะเนี่ยเติมมา32 32นี่น่าจะเติมประมาณ2เซตนะ น่าจะ2เซตประมาณ600-700 บาท อันเนี้ยเติมตั๋ว32ใบเนี่ยที่เห็นเนี่ยของโกโจเนี่ยเติมประมาณ32เพชร32อันประมาณ2สัปดาห์ก็ประมาณ ผมจำไม่ได้ว่า6หรือ700นะอ่ะ6หรือ700ได้มาตัวหนึ่งถือว่าคุ้ม ได้มาตัวหนึ่งถือว่าคุ้มอ่ะถ้าเทียบกับ หินเขาเรียกอะไรหินขัดอ่ะหินก้อนหนึ่งอ่ะมันประมาณ2มัน1,000 2,000อ่ะประมาณนั้นอ่ะเท่ากับว่าเนี่ยค่อนข้างคุ้มอยู่อันนี้อ่ะมา ไปต่อไปต่อ ไม่ใช่ว่าโกโจนี่มันมาดึงเลทโชโกะนะไม่เอานะขอโชโกะสักหนึ่งตัวด้วยก็ยังดี จะได้เอามาเล่นคู่กันได้หน่อย โกโจมาเพิ่มแล้วโชโกะต้องมาแล้ววันนี้ โป๊ะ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 อ่ะเมม ได้เมม2อันขอกดข้ามนะเพราะเมมตู้นี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือยังนะจำไม่ได้ละ เมมเก่าหมดเลยนี้อ่ะเป็นขาด3กับขาดนี้พอดีโอเคมา10ตัวท้ายของตู้นี้ เฮ้ยผมจำไม่ได้ว่าเมมตู้นี้ผมมียังอ่ะ แต่ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเน้นตัวละครเอาเพราะเมมมีใช้ค่อนข้างเยอะแล้วแหละ เมมมันใช้อันที่มีอยู่อะได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอยู่แล้วเมมใหม่ๆมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรอก เอาตัวละครก็พอละ อันนี้ไม่น่าจะมีเนาะโอเค ไปข้าม มา ต่อไปเป็นตู้เอกของอันนี้ก็อันนี้เติมเท่ากันนะ32ตัวแล้วก็อีก10ตัวเนี่ยได้จากกิจกรรม เล่นกิจกรรมครบได้10ตัวแล้วก็เติมมา32ตัวก็นั่นแหละประมาณ600-700เหมือนกันมา ไปต่อไปต่อ โป๊ะโอเค ขอแบบสุ่มเศษออกไปก่อนนะ มาโอเคครบ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน40ตัวก่อนจัดไป ตู้นี้ผมสุ่มแค่รายวันแต่ละวันอยู่นะเลยยังไม่มีสักเมมสัก ตั๋วเลยนะทั้งเมมทั้งตัวละครยังไม่มี มา ขอหน่อยขอหน่อยโป๊ะโป๊ะ ได้เปล่า ไม่มีอะไรเลย ไปต่อ ไปต่อไปต่อ เอาจริง2ตู้รวมกันที่สุ่มเนี่ยประมาณพันที่เติมไปเนี่ยประมาณพันกว่าบาทเนี่ยได้มาตัวหนึ่งอย่างโกโจเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละเพราะว่าหินขัดก้อนหนึ่งก็ค่อนข้างแพงอยู่นะ หลักพันอะหินขัดก้อนหนึ่งก็ประมาณผมว่าพันได้ตัวหนึ่ง SR อะได้ตัวละครกับเมมอย่างละอัน หินขัดก้อนหนึ่งก็ น่าจะประมาณ 1,500 ป่ะน่าจะประมาณนั้นนะถ้าแบบเป็นแพ็คลดนะแพ็คลดราคาน่าจะประมาณ 1,500 แต่ถ้าเติมแบบเพียวๆเลยก็น่าจะประมาณสักก้อนละ 4,000 มันประมาณ 2,000 ต่อ 5 เศษอะ มา
これを使うのは胸
เสียงผู้หญิงอะแต่ไม่ใช่โชโกะมั้ง ซิงมากิโอเคเกลือ โอเคทั้งเมมทั้งตัวละครนะแม่งตันหมดทุกอันละ มาไปต่อไปต่อ แล้วก็อันที่มันเป็น cutscene โกโจยืนบนหลังคาก็เคยแค่ครั้งเดียวนะแล้วนั่นก็ไม่เคยอีกเลย โอ้อันนี้แบบหมัดไม่มีอะไรเลยทั้งสายเวททั้งแบ็คแฟต มา โป๊ะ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  ได้อะไรไหมไม่ได้เลยเลยโอเค ไปต่อ ไปต่อไปต่อ ขอหน่อยขอหน่อย วันนี้ก็หมัดธรรมดาเพียวๆเลย มา ตัวละครตัวละคร SR อ่ะตัวละครหนึ่งตัว อ่ะตัวหนึ่งตัวโอเค รอลุ้นเอา ถ้าได้มาก็ถือว่าดีนะจบไป โป๊ะ แล้วก็โป๊ะเข้าไป มา นี่ตัวละครชายนะโกโจเปล่าวะหรือตัวอะไรวะเคิร์สไม่รู้อะ โอ้โหเมกามารุ อันนี้น่าจะยังไม่ตันนะ น่าจะยังไม่ตันอ้าวตันไปแล้วนี่หว่าโอเคอ่ะช่างมัน มา ขอสุ่มไป จัดไปจัดไป ต่อไปก็เข้าเนื้อละเข้าเพชรเรียบร้อย10 ครั้งฟรีเหมือนชาวบ้านเขาไม่เคยได้เลยนะ ตัวละครใหม่ๆเอาจริงอ่ะ10 ครั้งฟรีอ่ะผมแทบไม่เคยได้เลยนะผมเห็นคนอื่นเขาเนี่ยดวงค่อนข้างดีกันมากอันบนเมื่อกี้ดูไม่ทันอ่ะน่าจะเป็นเมมมั้ง ดูไม่ทัน อ่ะ skip skip มาโอเคเมม อ่ะเมมหน้าตู้โอเค อ่ะอย่างน้อยก็ได้เมมหน้าตู้มาอันนึงทำอะไรได้บ้างก็ไม่รู้นะไม่ได้ดู อ่ะไปต่อไปต่อ งบตั้งไว้แค่ประมาณ120นะประมาณ120ครั้งพอ เพราะยังไงเดี๋ยวได้อยู่แล้วถ้าสุ่ม120อะยังไงก็ได้อยู่แล้ว เอาจริงผมไม่จำเป็นต้องสุ่มครบ120นะเพราะว่าเดี๋ยวเราเติมตั๋วมาอีกอะ แต่ว่าอ่ะเอาไหนๆก็เอาแล้วให้มันครบ120นะ จะเอาให้ได้ตัวเลยก็ เปลืองไปนะเอาจริงถ้าจะสุ่มเอาทุกตัวจริงอะเปลืองมาก เราก็สุ่มเอาแบบอย่างเงี้ยนะสุ่มแล้วก็เติมมั่งเฉลี่ยเฉลี่ยไป เพราะถ้าจะให้เติมเพชรเพียวๆไว้รอสุ่มตัวละครหน้ามันก็ยากอยู่นะ ตัวละคร1ตัว เมม1อันโอเคตัวละครกับเมม ขอโชโกะจบๆไปนะโชโกะโชโกะเมมอะไรก็ได้ไม่ติด เพราะตอนนี้เมมของตู้ก็ได้หมดแล้วส่วนเมมอื่นเมมตอนเนี้ยที่อยู่ในตู้ผมไม่แน่ใจว่าผมมีอันไหนที่ขาดนะ ส่วนตัวละครน่าจะมีมากิเขียวหรือมากิฟ้าอะไรสักอย่างประมาณหน้าตัวหนึ่งอะที่ยังไม่มี มา โอ้ยยูจิ อันนี้ขาด5แล้วปะเนี่ย อ่ะเมมอีกอันนึงโอเค แม่งเกลือคู่เลย ไปต่อ SR ก็ออกดีอยู่นะแต่ว่าไม่ออกอันที่ต้องการเลยบอกแล้วชกบอกแล้วโกโจมาดึงเลทจะชัดเลย <laughs> โกโจมาดึงเลทจะชัดเลย มาโอ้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 ฟ้าล้วนเลย มีเหลืองอยู่ 3-4 อันโอเคอะข้ามไป ไปต่อไปต่อ มาเหยียบหน้าไปที แล้วก็โอ้โหมาธรรมดาด้วย คิดมันจะได้ไหมเนี่ย งานหยาบอยู่นะโป๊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 ะ โอ้โหเกลือ ไปต่อ ขึ้นหลักร้อยละ จะขึ้นหลักร้อยละ อย่างน้อยขออันที่ยังไม่เคยมีอ่ะ ถ้าอันที่ยังไม่เคยมีหรืออันที่มันยังไม่ตันอ่ะมันยังพอไอ้นี่ได้นะแต่ส่วนมากที่มันมาเนี่ยมันตันหมดแล้วทุกอันเลย อันนี้น่าจะขึ้นหลักร้อยนะ108แล้วปะ สายเวทแบ็กแฟตมา ไอสายเวทแบ็กแฟตนี้น่าจะการันตี SR 1อันปะไม่แน่ใจว่าเป็นเมมหรือตัวละคร เมื่อกี้ดูไม่ทันอ่ะไวเกินอยู่ข้างล่าง โอ้ โอ้ เมม ตันแล้วปะ ตันแล้ว120 120อ่ะ ดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายแล้วอันนี้ อ่ะ ดูไม่ทันอีกแล้วแม่งอยู่จุดเดิมเลยข้างล่างดูไม่ทันตลอดเลย ไม่ได้ เหมือนจะเป็นเมมนะผมว่าไม่น่าใช่ตัวละคร อ่ะเมมหน้าตู้ สุดยอดเมมหน้าตู้มา2อันละแม่งยังไม่ได้เลย อ่ะขอเอาไว้แค่นี้นะตอนนี้เพชรเหลืออยู่แค่ประมาณ 26,000 เพราะว่าถ้าจะสุ่มถลุงเอาให้มันครบอ่ะ ตอนนี้มันเหลืออีกมัน128สุ่มอีก12ครั้งก็ประมาณ 3,600 ผมก็จะเหลืออยู่ประมาณ 23,000 มันเดี๋ยวผมกลัวมันจะไม่พอตอนสุ่มนานามินะก็ขอไว้แค่นี้ละกันแล้วก็เดี๋ยวเราสุ่มอีกวันละครั้งไหนยังไงก็ได้อย่าได้โชโกะนะเอาชิวๆนะก็นั่นแหละ ประมาณนี้เพราะว่าตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยเกมเนี่ยผมเติมค่อนข้างน้อยกว่าแต่ก่อนค่อนข้างเยอะมาก แต่ก่อนอ่ะผมเติมเยอะมากนะของเกมเนี่ยตอนต้นเกมอ่ะแต่ว่าช่วงเนี้ยก็คือแทบ เติมน้อยใช้คำว่าเติมน้อยเดือนหนึ่งอ่ะแค่ไม่กี่พันเองนะเอาจริงอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดู skill ตัวละครกันก่อนนะเพราะยังไม่ได้อ่านเลยนะก็ ทางด้านของโชกุเขียวนะก็ skill ตีปกตินะก็คือสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเท่ากับ 100% ของกายภาพ แล้วก็ฟื้นฟูสายเวทตัวเอง 5 หน่วยประมาณนี้แล้วก็ skill 2นะรวบรวมข้อมูลก็คือ buff ให้กับตัวละครสีเขียวกายภาพกับเวทอย่างละ 65% เป็นเวลา 3 turn แล้วก็มอบซ่อนเร้นให้ตัวเอง 1 turn อ่ะแล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของ skill สายเวทย้อนกลับนะฟื้นฟู HP 40% ให้กับทีมที่กำหนด ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่กำหนดก็คือ 1 คนอ่ะแล้วก็มอบเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ ให้กับเป้าหมายที่สายเวทย้อนกลับมีผล เดี๋ยวนะที่สายเวทย้อนกลับมีผล อ๋อก็เฉพาะตัวละครที่มีสายเวทที่โดนสายเวทน่าจะเฉพาะ คนใช้คำว่าเฉพาะคนพวกวิญญาณคำสาปเนี่ยน่าจะไม่มีผลอยู่แล้วนี้อ่ะก็ฟื้นฟู HP 5% ทุก turn 3 turn โอเคแล้วก็ลดเอฟเฟกต์ของสายเวทที่มีผลอยู่นะก็คือจะเป็น ลดลง 2 ชนิด 70% จากเดิมโอเคแล้วก็ลดความเสียหายต่อเนื่องพิษ 2 ชนิด 1 turn จากเดิมโอเคก็คือปกติจาก สมมติถ้าติดพิษ 3 turn ก็ลดลง 1 turn เอฟเฟกต์ debuff ต่างๆถ้าโดน 100% ก็ลดลงไป 70% น่าจะเป็นประมาณนี้อ่ะโอเคถัดไปเป็นเรื่องของ ulti ฟูและฟิลก็คือการ heal นั่นแหละนะมันจะเป็นท่าเหมือนตอนที่อยู่ในภาคย้อนอดีตของโกโจกับเกโทอะไรประมาณนั้นอ่ะ ฟื้นฟู HP 15% กับผู้ร่วมทีมทั้งหมดโอเคแล้วก็มีสายเวทอันนี้เป็นสายเวทย้อนกลับนะเพราะว่าแบบบางด่านเนี่ยมันจะมีบอสที่แบบว่าต้องสายเวทย้อนกลับถึงจะ ลบ debuff ได้หรือไม่ก็คีกับ Black Flash ถึงจะลบ debuff ได้อะไรประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็เปิดใช้เอฟเฟกต์ต่อไปนี้ให้กับตัวละครสายเวทย้อนกลับที่มีผลเหมือนกันนะก็พวกกับคนเนี่ยที่ไม่ใช่วิญญาณคำสาปนะก็ฟื้นฟู HP 10% ทุก turn 2 turn นะแล้วก็ลดความเสียหาย debuff 30% แล้วก็ลดพิษอีก1 turn โอเคแล้วก็เพิ่มทางด้านของพลังโจมตีกับเวทเนี่ย 65% ให้กับตัวละครสีเขียว ให้กับตัวเองให้กับทีมประมาณนี้ก็ เหมือน ulti เนี่ยเป็นการเอา skill buff กับ skill heal เนี่ยมารวมกันอะประมาณนั้นอะถัดไปเป็นเรื่องของ passive นะเมื่อ HP ของตัวเองเนี่ย ไม่สูงกว่า 60 ก็คือผมไม่แน่ใจว่ามันต้อง 60 เป๊ะๆหรือ 59 นะประมาณนี้ต่ำลงมานะก็ และมีการฟื้นฟู HP พิเศษติดอยู่กับตัวนะจะฟื้นฟู HP 20% แล้วก็มอบซ่อนให้ตัวเอง 2 turn โอเคมอบความเสียหายนะครับลดลง 15% ให้ตัวเอง 3 turn แล้วก็ลดการฟื้นฟู HP พิเศษของตัวเองลง 1 ใช้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn ใน turn อ๋อ turn เดียวกันโอเค เมื่อเริ่มการต่อสู้มอบการฟื้นฟูพิเศษให้ตัวเอง 2 ครั้งโอเคอันนี้ก็เป็น passive ที่เอาไว้ เอาชีวิตรอดใช้คำว่าเอาชีวิตรอดแล้วกันอันนี้อ่ะส่วนนี้ก็ต้องอัพ ไอ้นั่นอ่ะอันใหม่อ่ะให้สุดอ่ะประมาณนี้ก็ตัวละครสาย สีเขียวตีแรงขึ้นประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็เมม ได้มา2อัน เปิดใช้งานคำสั่งไม้ตายอันนี้ใช้ตอนไหนก็ได้นะ มอบความเสียหายลดลง 40% ให้เพื่อนร่วมทีม 1 turn โอเค แล้วให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดปะให้ร่วมทีมทั้งหมดนาน1 turn อ๋ออันนี้ก็ดีอยู่นะ อันนี้ดีอยู่นะ ลดความเสียหาย 40% ให้กับทั้งทีม ถัดไปเป็นทางด้านของอันนี้เมื่อเริ่ม turn พลังสายเวทของตนไม่เกิน 20 หน่วยใช้3ครั้ง อ๋อ อันนี้ดีนะ ผมว่าอันเนี้ยมันเหมาะกับตัวละคร support เหมาะกับตัวละคร support ที่มี heal อย่างนี้แหละ น่าจะดีนะ เพราะว่าอันเนี้ยไว้เด้งสายเวทตอนคับขัน แล้วก็อันเนี้ยไว้กัน damage จากบอสได้ประมาณนี้ ถือว่าโอเคนะเมมน่าจะพอมีประโยชน์อยู่หน้านี้อ่ะโอเค ส่วนตู้อื่นก็ไม่มีอะไรก็สุ่มไป นิดหน่อย อันนี้ประมาณนี้อ่ะโอเค แล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปของเกมเนี่ยผมกะจะทำเป็นทางด้านของหอคอยต่อแล้วนะ ก็คือชั้น 61 จนถึงชั้น 80 แบบไม่แน่ใจว่าจะทำเป็น EP ละกี่ชั้นนะ ส่วนทางด้านของหอจำกัดเวลารายเดือน อันนั้นคงไม่ทำนะ เพราะว่ามัน บางทีอ่ะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอ่ะเอาใช้คำว่าบางทีมันไม่ได้ยาก ใครที่ไม่ผ่านชั้นไหนก็ทักเพจมาแล้วกัน เดี๋ยวผมแนะนำทีมให้เป็นรายบุคคลไปแล้วกันนะ เพราะว่าเกมเนี้ยมันไม่ใช่เกมของสปอนเซอร์นะรายได้มันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะนี่อ่ะก็ต้องเข้าใจด้วย โอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูถึงตอนนี้นะ ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปข้างซ้ายเพจเบื้องขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม